สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่าง iPhone แปด vs iPhone SE สองพันยี่สิบ ดูไว้ไม่ถูกหลอกว่ารุ่นไหนใหม่หรือเก่า วันนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลให้ติดตามกันครับ ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ กดถูกใจหรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ การเปิดตัวของ iPhone SE รุ่นปี สองพันยี่สิบ ทำให้หลายคนตั้งตารอที่จะซื้อ แต่เนื่องจากว่ามือถือรุ่นเล็กตัวนี้ ก็มีความเหมือนกับ iPhone แปด ที่ออกมาเมื่อ สอง ปีที่แล้วเหมือนกัน แต่จะแยกความแตกต่างออกอย่างไร วันนี้ทางทีมงานจะมาบอกถึงเรื่องความแตกต่างระหว่าง iPhone แปด และ iPhone SE สองพันยี่สิบ กันแบบง่ายๆครับ รูปลักษณ์ภายนอกสำหรับความแตกต่างของ iPhone แปด และ iPhone SE สองพันยี่สิบ เราสามารถดูจากภายนอกได้ทั้งหมด สาม จุดได้แก่ โลโก้ของ Apple ถ้าเป็น iPhone SE สองพันยี่สิบ จะอยู่กลางเครื่อง หรือง่ายๆครับ มันเป็นตำแหน่งเดียวกันกับ iPhone สิบเอ็ด นั่นเอง แต่ iPhone แปด จะอยู่บนขึ้นไปหน่อย ด้านล่างของเครื่อง iPhone SE จะไม่มีโลโก้อะไรเลย ยกเว้นสีแดง จะมีคำว่า Product Red ซึ่งตำแหน่งของ iPhone SE อยู่ล่างกว่า iPhone แปด สีสันของเครื่อง iPhone แปด จะมีให้เลือกสีสีคือ ดำ Space Gray เงิน Silver ทอง และแดง Product Red ส่วน iPhone SE จะมีให้เลือก สาม สีคือ ดำ ขาว เฟรมสีเงิน และแดง Product Red ซึ่งอันที่จริงความสดของสีนั้น แดง Product Red ของ iPhone SE จะให้สีที่สดกว่า iPhone แปด ฟังก์ชันภายใน ทรี ดี Touch Taptic Engine สำหรับ iPhone SE จะไม่มีหน้าจอแรงกดหรือ ทรี ดี Touch แต่จะเรียกการใช้งานคล้ายกันนี้ว่า Taptic Engine ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นการแตะช้า เร็ว ส่วน iPhone แปด จะเป็นแรงกด ทรี ดี Touch ปรับได้ สาม ระดับ โหมดบุคคลทั้งกล้องหน้าและหลัง ฟีเจอร์กล้องของ iPhone แปด จะมีการถ่ายภาพบุคคลได้เฉพาะกล้องหน้าเท่านั้น แต่สำหรับ iPhone SE สองพันยี่สิบ จะสามารถถ่ายภาพบุคคลได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง คล้ายกับ iPhone สิบเอ็ด จุดนี้จะสังเกตง่ายสุดเพราะ iPhone SE จะรองรับ eSIM หรือซิมการ์ดแบบฝังในเครื่อง แต่ iPhone แปด จะรองรับแค่ซิมการ์ดภายนอกเท่านั้น เลขรหัสเครื่องหรือชื่อโมเดลใน About Phone เกี่ยวกับมือถือ แค่นี้คุณก็สามารถเช็คได้ว่า iPhone ของคุณคือรุ่นไหนได้ โดยจาก Model Name หรือชื่อโมเดลว่าเป็น iPhone SE หรือ iPhone แปด ใน Setting ตั้งค่า General ทั่วไป About เกี่ยวกับได้เช่นกัน และนอกจากนี้ที่กล้องของเครื่องด้านหลัง จะมีการระบุว่า Wi-Fi หก แอล ที อี Advanced ก็เป็นอีกจุดที่เราสามารถสังเกตได้ว่านี่คือมือถือ iPhone SE ได้เช่นกัน ฉะนั้นแล้วการซื้อเครื่องระหว่าง iPhone SE สองพันยี่สิบ หรือ iPhone แปด ก็จะมีความแตกต่างประมาณนี้ครับ ดังนั้นหากจะซื้อมือถือใหม่ ก็ควรจะเช็คข้อมูลส่วนนี้เพื่อความถูกต้องและได้เครื่องใหม่ไม่ย้อมแมวกลับบ้านได้เช่นกันครับ ทางทีมงาน เอ็มซ่า Channel ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามชมและรับฟังคลิปจนจบ ทางทีมงาน เอ็มซ่า Channel รีวิว จะจัดทำคลิปให้ติดตามกันอีกครั้ง หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจหรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ